ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
ปราศแสดงดำริด้วยไตรยาง โส รสหมดหมวดปาง ก่อนอ้าง เป็นมาติกาทาง บัณฑิตแสวงเฮย หวังสวัสดิ์ขจัดทุกสร้างสืบสอง สุภพล ควรกล้ากล้ากล่าวถ้อย ทั้งหทัยแท้ สุวภาพพจน์ภายใน จิตพร้อม ความรักประจักษ์ใจ จริงแน่นอนหรือ สามสิ่งควรรักน้อมจิตให้ สนิทจริง ปัญญาสติล้ำเลิศญาณอำนาจศักดิ์สริงคารมั่งคั่ง มารยาทเรียบเสียมสาร เสงี่ยมเงื่อนงามนอ สามสิ่งควรจักตั้ง แต่สองสรรเสริญ ใจบาปจิตหยาบร้าย ทารุณ กำเริบเอิบเกินสกุล ยิ่งก่อ อีกหนึ่งหอนรู้คุณ ใครปลูกฝังแห่ สามสิ่งควรเกลียดท้อ จิตแท้ อย่าสมาน ใจชั่วชาติต่ำช้า ทรชน ทุจริตมารยาปน ปกไว้ หึงจิตคิดเกลียดคน ดีกว่าตัวแห่ สามส่วนควรเกียรติใกล้ เกลียดสองสมาคม ศาสนาสอนสั่งให้ประพฤติดี หนึ่งยุติธรรมไปมี เลือกผู้ ประพฤติเพื่อประโยชน์สิ่ง สวัสดิ์ทั่วกันแห่ สามสิ่งควรรอบรู้เคารพเรื่องเจริญคุณ สรรพางโสภาคพร้อมธัญลักษณ์ ภาสิทธิจิตประจักษ์ สื่อพร้อม เป็นสุขโสตนรัก การชอบทำนา สามสิ่งควรชักน้อมจิตให้ ยินดี สุขกายวายโรคร้อนรำคาญ มากเพื่อนผู้วานการชีพได้ จิตแผ้วผ่องสำราญ รมยสุขเกษมแห่ สามสิ่งควรจักให้ รีบร้อนปรารถนา ศรัทธาทำจิตมั่นคงตรง สงบระงับดับประสงค์ สิ่งเศร้า จิตสะอาดปราศสิ่งพะวง วุ่นคุณ มองแห่ สามส่วนควรใฝ่เฝ้า แต่ตั้ง อธิษฐาน ปัญญาตรองตรีลำลึกลาย ฉลาดยิ่งสิ่งแยบคายขาดรู้ มันคงไม่คืนคลาย คลอนกลับกลายแห่ สามสิ่งควรกอบกู้ กับผู้ นับถือ สุจริตจิตโอบอ้อมอารี ใจโปร่งปราดราคีขุนคอง สิ่งเกษมสุขเปรมปรีดาพรังพร้อมแห่ สามสิ่งสมควรต้อง ชอบต้องยินดี คำยอยกย่องเพียรทุกประการพักจิตผิดกันประมาณอยากรู้ เร็วรัดผลัดพลันคาน คำกลับพลันรือ สามส่วนควรแล้วผู้ พระพองพึงแคลง เกียรติครานการท่านทั้งการตน ก็ดี พูดมากเปล่าเปลืองปน ปดเล่น คำแสลงเสียดแทงระคน คำหยาบหยอกรือ สามสิ่งควรทิ้งเว้นขาดสิ้นสันดาน หนังสือสอนสั่งข้อวิทยา เว้นบาปเสาะกัลยามิตรไว้ หนึ่งขาดปราโทสัง คติห่อใจเฮย สามสิ่งควรมีให้ มากยังยืนเจริญ ความดีมีชื่อทาง ยศถา ศักดิ์เฮย ประเทศเกิดกูลพงษา อยู่ยัง คนรักร่วมอัธยางใสสุขทุกแห่ สามสิ่งควรสงวนตั้ง ต่อสู้ ผู้เบียน อาการอันเกิดด้วยน้ำใจ แปรรือ ใจซึ่งรีบเร็วไว ก่อนรู้ ว่าจะจากพูดใน กิจศพ สับแห่ สามสิ่งจำทั่วผู้พิทักษ์มั่นครองระวัง สิ่งใดในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง หนึ่งชราย่อนแรง เร่งร้น ความตายติดตามแสวง ทำชีพประไลเหย สามส่วนควรคิดค้นคติรู้เตรียมคอย จบสามสิบหกเขาคะแนนนับหมวดแห่ หมวดละสามคิดสับเสร็จสิ้น เป็นสี่สิบแปดฉบับ บอกเยี่ยงอย่างแห่ ตามแบบบอกขาดวิน เสร็จแล้วบริบูรณ์